วันนี้มาหาหว่านปลานะครับโอ้จะมีปลาไหมเนาะสระนี่ วันนี้พอจะมีปลาไหมครับสระนี่ ฮะ
ไอ้ทุกข์หาลองไทย เคยแต่ไม่มีอะไรเนาะไม่น่ามีปลาก็เลยกระทะเลย
ระดับชาติใหญ่มาเนาะ เนี่ยมันก็ต้องมีแหละ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ จะมีปลาไหมเนาะในสระนี่ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา
โอ้ย เฮ้ย ไอ้วะ โอ้ตู้ตึ๊กตึ๊กโจ้
เอา
หนึ่งแต้มครับ
อ๋อได้อยู่บ่ เดี๋ยวไปดูครับว่าปลาอะไรนะครับ โอ้ ปลาคอใหญ่ ตัวปลาช่อน ขาวจั่วเลย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นแต้มต่อไป เนี่ยครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับก็มา หาลงทุ่งลงสานะครับมาหา หว่านแห หาปลากันนะครับ พอได้กินพอได้ประหยัดค่ากับข้าวนะครับ
ครับครับ
เนี่ยครับ
ครับ
<laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ อ๋อลายใครเยอะครับ โอ้ได้อยู่ ปลาดุกวะ
ปลาถือลง
ปลาถือลงอ๋อปลากระจอ หรือว่าปลากระแยง
เอ้ย โรทิ้ง
เตรปลาช่อนปะ
อุ้ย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 
โอ้
ครับสาย2
ปาด
โลครับ
จะนับ ถึงอยู่บ่สอง
ทองหมอ ถึงอยู่ไม่
นี่
อ้วนปุ๊ลู เดี๋ยวดื้อทำไม
ปาด จะนับ
ได้ต้มแล้วจ้าพี่น้องเรา
ใหญ่มาก เย็นนี้แหละเมนูกับแกล้ม
ติดเลย
กับข้าว <laughs> เอา ตามตอนต่อไป
สะสมได้ตัวพี่
สับตัวซับนะ
เตะเชื้อเตะเชื้อ
กาซันเบอร์ นี่ โอ้ โดดอีกแล้วครับโดดอีกแล้ว
โดดเลยครับไว้ก่อนไว้ก่อน ให้มันเหนื่อยก่อน
ได้อยู่นะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่วิถีชีวิต บ้านๆนะครับ หาอยู่หากินกันไป
ถ้าฝ่ามือครับปลาชลิด
โอ้โห ใหญ่มาก เงียบกริบ มาลุ้นอีกคนหนึ่งนะครับ แหใหม่ด้วยเนี่ย จะมานมาเนาะแหใหม่ นานโอ้แหใหม่มานเลยสบะแท้แหใหม่เนี่ย โอ้